ไอเดี๋ยวก็จะขึ้นไปดำหน้าก่อนเด้อสันเดี๋ยวก็จะลงมาเอา สองสามต้นนะครับสี่ต้นก็ได้นะครับ ไปครับ นี่ ดูแสงอาทิตย์ดิโอ้โหแดงสวยเลยครับพี่น้องนี่ครับเหลือแค่ แค่ถึงตรงนี้ก็ไม่เยอะครับพรุ่งนี้ครับกับการเดินทางครับบรรยากาศ
วิถีชีวิตครูวุฒิจัดให้ฟรีสไตล์
ครับวันนี้วันศุกร์ที่ สิบสอง นะครับกรกฎาคม สองห้าหกเจ็ด นะครับเวลา สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบสองนาทีครับผมสวัสดีครับพบกับช่อง YouTube ครูวุฒิจัดให้ฟรีสไตล์ครับวันนี้ก็มาถ่ายทำกันอีกครั้งหนึ่งครับเดี๋ยวจะเดินทางไปที่นานะครับในช่วงเย็นของวันศุกร์นี้นะครับก็หลังจากเลิกงานแล้วนะครับจะเดินทางไปนาเดี๋ยวพาไปดูครับว่าวันนี้ความคืบหน้าของการทำนานั้นไปถึงไหนแล้วนะครับไปเดินทางกันครับ บรรยากาศของการเดินทางครับวันนี้ครับก็นี่แหละครับบรรยากาศทุ่งนาครับในยามนี้นะครับในช่วงห้าโมงเย็นแต่วันนี้แดด แดดจ้าเลยครับผมนี่ก็เห็นตัดใบข้าวกันอยู่นะครับนี่ ตัดใบข้าวกันแล้ว ครับตอนนี้ก็ขับมาเรื่อยๆครับตอนนี้ก็มาถึงบริเวณทางลงไปนาเราแล้วนะครับ ครับก็กับบรรยากาศทุ่งนานะครับผม นะเห็นคุณแม่พอดีเขามาถอนกล้าอยู่ที่นี่ที่เดิมนะครับที่เราถอนไปเมื่อวัน วันเสาร์ที่ผ่านมานะครับอ่าวันเสาร์อาทิตย์ทั้งสองวันแหละที่ผ่านมาครับนี่ครับ ก็ แกกำลังถอน กล้านะครับเดี๋ยวค่อยมาเอากับแกเพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปดำนาก่อนเพราะว่ามันเหลืออยู่นั่นประมาณสิบมัดนะครับแต่ไม่รู้จะดำเสร็จไหมนะครับนี่อ่าก็ เดี๋ยวไปทำภารกิจก่อน ไอเดี๋ยวก็จะขึ้นไปดำนาก่อนเด้อสันเดี๋ยวก็จะลงมาเอา เออ ไปทีนี้เราก็ไป เอา เออ ไปเอาไปดำนานะครับไปเดินทางกันครับไปดำนากันก่อนนะครับในวันนี้นะครับ ครับผมตอนนี้ก็ถึงที่นาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนะตอนนี้เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบเจ็ดนาทีเมื่อคืนช่วงหัวค่ำที่ผมเลิกงานมาผมเปียกฝนมาเลยทีนี้ก็ตกหนักมากนะช่วงหัวค่ำแล้วก็กลางดึกนะครับตกหนักอีกแล้วก็ตั้งแต่นั้นมาก็ลินฝนตกลินหรือฝนลงเม็ดบปลอยๆนี่แหละถึงเช้าเลยนะครับปกแป๊กปกแป๊กถึงเช้าเดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศน้ำกันว่าจะเยอะแค่ไหนแล้วนะครับ นี่ครับบรรยากาศน้ำมาถึงแล้วนะครับนี้ตรงนี้คุณแม่ก็ดำไปแล้ว แล้วก็ตรงนี้ก็ช่วยกันดำมาจนเสร็จแล้วนะครับไม่มีที่ว่างให้เห็นแล้วนะครับ ทีนี้มันก็จะต้องไปเก็บรายละเอียดตรงโน้นนะครับเมื่อวาน เมื่อวันพฤหัสผมเอาเครื่องตัดหญ้ามาช่วงเย็นมาตัดแต่ผมไม่ได้ถ่ายเพราะว่ามันก็ไม่มีเวลาถ่าย เพราะว่า มันก็ต้องถ่ายสลับกันนะเนาะเราจะถ่ายทุกวันเป็นไปไม่ได้เพราะว่า ถ้ามัวแต่ถ่ายมันก็ไม่ได้ไม่ได้ทำนานะครับเนาะโน่นจะมีที่ว่างๆอยู่ตรงโน้นแล้วก็ตรงโน้นนะครับ ตรงหญ้านะครับ เดี๋ยวค่อยพาเดินลงไปดูเนี่ยตอนนี้น้ำปริมาณเยอะแล้วนะครับ เดี๋ยวพาไปดูตรงในที่ที่นาดอนว่ามีน้ำกันหรือยังที่เราดำไปช่วงแรกๆนะครับ ไปเดินไปดูครับ ครับเราก็จะเห็นว่าเราดำมาแล้วนะครับ ที่ที่ว่างๆตรงนี้นะครับ ก็จะเหลือว่างตรงนั้นนะครับ ว่างตรงนั้น เนี่ยครับว่างตรงนี้ยังไม่ได้ดำนะครับ ก็เรียบร้อยครับนะเรียบร้อยตรงนี้เรียบร้อยดีเนี่ยกำลังติดรากเลยแหละดำเสร็จเมื่อวันพฤหัสนะครับ เมื่อวานมาไม่ได้ ฝนตกหนักนะครับ ในช่วงหัวค่ำผมก็เปียกฝนมาจากโรงเรียนเพราะว่า เดินทางด้วยมอเตอร์ไซค์นะครับอ่ะเดี๋ยวพาเดินลงไปชม ฝั่งข้างล่างโน้นที่เราดำก่อนหน้านี้ว่าข้าวมันสวยขึ้นหรือยัง นะครับ ก่อน ลงไปดูนู่นก่อน เดี๋ยวกลับมาจะพามาดำตรงนี้เนี่ยครับกับตรงนั้นนะครับ ผมเตรียมกล้าไว้ตรงนั้นแล้วเดี๋ยวจะพาลงไปดำว่าวันนี้จะดำได้แค่ไหนแต่ก่อนอื่นก็ขอถ่ายคลิปก่อนนะครับพรุ่งนี้วันเสาร์ก็จะ ดำในช่วงเช้าก่อนจนถึงจนถึงสาย นะครับ ช่วงบ่ายๆก็จะเดินทางไปที่จังหวัดร้อยเอ็ดเพราะว่าผม จะพาลูกสาวไป รับวัคซีนแล้วก็นัดตรวจตรวจสุขภาพ แล้วก็นัดติดตามอาการของโรคหอบด้วย นะครับ เนี่ยอย่างเนี้ย ไม่ค่อยจะมีน้ำแต่ตอนนี้เต็มไปด้วยน้ำแล้วนะครับ เพราะว่าฝนตกมาทั้งคืน นะครับ วันนี้ก็ถือว่าเราพาเดินชมนาไปด้วยนะครับ ในช่วงของเย็นวันนี้แดดจัดนะฮะต้องบอกว่าเย็นวันนี้เพราะว่าแดดจัดจริง ๆนะครับ เพราะว่าวันนี้ไม่มีฝนเลยรอบๆแลบๆก็ไม่มีนะครับ ปกติเนี่ยฟ้าจะครึ้มฟ้าครึ้มฝนไม่ตกทางเราก็ตกที่อื่นนะครับ ก็จะยินได้ยินเสียงฟ้าร้องแล้วก็นี่ มันทำให้ผมก็ไม่ค่อยได้ ถ่ายทำนี่ครับเห็นไหมครับ ตรงที่เราดำไปก่อนหน้านี้แล้วเนี่ย ก็จะมีเงาของต้นไม้ ก็มีน้ำเป็นที่เรียบร้อยตอนแรกๆที่เราถ่ายเมื่อสัก สามสี่วันที่แล้วเนี่ยไม่มีนะครับ ไม่มีน้ำเลยนะครับเดี๋ยวพาเดินไปชมข้างล่างเลยแล้วกันนะครับ น้ำแล้วนะครับตรงนี้ เนี่ยมีซะเต็มเลยนะครับ เพราะว่าฝนก็ ลงมาเมื่อคืนนี้นะครับ เนี่ยแต่ตรงนี้ยังไม่มีเพราะว่าตรงนี้มัน มันเป็นเนินดินนะครับตรงนี้ก็มีนะครับ แต่มีไม่ค่อยเยอะเนาะนะ นี่นะที่เราดำเมื่อ เอ่อเดือนก่อนนู้นใช่ไหมเดือนตั้งแต่ต้นต้นเดือนมิถุนา นะครับ ต้นเดือนมิถุนาก็ดำมาดำตรงนี้ก็มีทั้งดำน้ำแล้วก็มีน้ำแล้วก็ไม่มีน้ำนะครับ เพราะว่า มันดำไม่ทัน เพราะว่าเราดำอยู่สองคนแล้วก็ประกอบกับการไปขอข้าวที่เขาไม่เอามาดำนะครับ อ่าตรงนี้ก็มีน้ำแล้วนะครับ ตอนแรกไม่มีน้ำเลยนะครับ วันนี้เมื่อคืนฝนตกมาก็ โอเคครับ ชุ่มฉ่ำเรียบร้อยน้ำขังแล้ว ถ้าตกไม่อีกไม่อีกก็ดีนะ จะได้ขัง เยอะๆนะตรงนี้ก็มีน้ำแล้ว วันนั้นไม่มีเลยนะครับ เนี่ยวันนั้นไม่มีแต่วันนี้มีน้ำแล้วนะ เนี่ยครับวันนี้วันนี้มีน้ำแล้วนะครับ อ่าเดี๋ยวชมครับผมหญ้าเยอะมาก แต่ตรงนี้มีข้าวอยู่เดี๋ยวจะมาตัดแต่ตรงเนี้ยไม่มีข้าวเลยนะครับต้องตัดออก ตัดออกแล้วดำแล้วดำใหม่ นะครับเรามาสำรวจผมมาสำรวจแล้วแต่ยังไม่มีเวลามาดำนะครับ เนี่ยจากที่ไม่เคยมีข้าวครับก็ดำไปหมดแล้วนะครับกับคุณแม่นะเดี๋ยวตรงกลางๆนั่นแหละเดี๋ยวผมจะไปดำตอนนี้แหละเพราะว่ายังมีแดดอยู่เดี๋ยวถ่ายก่อนนะครับอัปเดตพื้นที่เราก่อนละกันนะครับ เนี่ยก็ข้าวนาดำนะครับก็ มีน้ำแล้ว สามสี่วันที่แล้วไม่มีนะครับ ก็ถามว่าแห้งไหมมันก็ไม่แห้งแต่ดินมันชุ่มชื้นไปแล้วแต่ว่านี่มาอัปเดตวันนี้มีน้ำแล้วนะครับ มีน้ำเยอะด้วยแล้วก็ เอ่อข้าวก็กำลังไปได้ ค่อนข้างดีเพราะว่าเป็นนาดำเนาะนะครับอ่ะ เดี๋ยวเรา เนี่ยครับน้ำเห็นไหม เนี่ยมีน้ำแล้วเด้อ ทุ่งนาของเรานะครับอ่ะเดี๋ยวเราจะไป ดำนาตรงนู้นนะครับเดี๋ยวหิ้วก้าลงไปอีกแล้วก็จะพาไปดำเนาะไปเดินทางกันดีกว่าครับเดินทางกันเลย จะพาไปดำนานะครับนะอีกแล้วนะครับช่วงนี้ก็ นี่แหละชีวิตชีวิตของเรานะครับในช่วงเราเลิกงานมาเราก็มาทำนาอย่างนี้แหละนะครับ แล้วก็วันหยุดนะครับเนาะอ่า เดี๋ยวพรุ่งนี้จะไป หาลูกแล้วแล้วก็จะพาลูกไปหาหมอแต่ว่าวันเสาร์พรุ่งนี้ก็จะต้องดำนาก่อนแล้วค่อยไปเพราะว่าวันอาทิตย์หมอนัดวันอาทิตย์สิบสี่ นะครับทีนี้ อ่าจะได้ดูบ้านด้วยอัปเดตบ้านไปด้วยนะครับว่าถึงไหนแล้วนะครับฮะ ไปครับ ไปครับ ตอนนั้นคลิปที่แล้วเนี่ยถ่ายตรงนี้แหละที่ว่าฝนมาแล้วก็ได้กลับบ้าน เนี่ยกำลังลากติดแล้วครับเป็นไงครับน้ำมาแล้วก็เริ่มเขียวแล้วครับเห็นแล้วก็ชื่นใจเนี่ยเห็นไหมครับ เหนื่อยๆของเราก็โอเคได้เห็นสิ่งที่เราทำแล้วมัน เจริญงอกงามหรือมันมันขึ้นได้แล้วก็ดีใจนะครับนี่เห็นไหมครับ อ่ะไปดีกว่าครับเดี๋ยวค่อยมาอัปเดตเรื่อยๆเพราะว่าเราชีวิตเราก็อยู่แค่นี้แหละเป็นวิถีชีวิตของเรา นะครับไปเดินไปที่นู่นนะครับตรงหน้ารถซาเล้งแล้วก็ เอา หิ้วก้า สี่ห้ามัดขึ้นไปนะครับ วันนี้ก็คงดำแค่หมดมัดก้าอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ช่วงเช้ามาก็ค่อยมาขนกล้าตรงตรงที่แม่ถอนขึ้นมา มาตรงนี้แล้วก็ค่อยดำต่อพรุ่งนี้ครับผมไปลุยงานกัน นี่แหละครับกำลังจะเตรียมตัวลงไปนะครับแดดยังแรงดีอยู่นะครับ อันนี้มีมัดก้าอยู่ห้ามัดนะครับ และตรงนั้นมีอีกหนึ่งมัดนะครับนี่ นี่หนึ่งมัดนะครับ อ่าเดี๋ยวเราจะ หิ้วลงไปนะครับเดี๋ยวไปถึงที่แล้วจะให้ดูว่ามันเหลือเยอะแค่ไหน นะครับจริงๆตรงนี้ก็เหลือนะครับที่มีหญ้าไม่รู้จะเสร็จตอนไหนนะครับ เออ <laughs> โอเคครับลุยนี่แหละครับกำลังจะเตรียมตัวลงไปนะครับแดดยังแรงดีอยู่นะครับ อันนี้มีมัดก้าอยู่ห้ามัดนะครับ และตรงนั้นมีอีกหนึ่งมัดนะครับนี่ นี่หนึ่งมัดนะครับ อ่าเดี๋ยวเราจะ หิ้วลงไปนะครับเดี๋ยวไปถึงที่แล้วจะให้ดูว่ามันเหลือเยอะแค่ไหน นะครับจริงๆตรงนี้ก็เหลือนะครับที่มีหญ้าไม่รู้จะเสร็จตอนไหนนะครับ เออ <laughs> โอเคครับลุย นี่แหละครับเห็นไหมครับที่มันเหลือนะครับนี่ ล่องยาวๆไปนี่นะครับ เดี๋ยวตัดหญ้าออกนะครับก็ คงจะดำแล้วก็ ตรงนี้ครับนี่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 แหละตรงที่ผมชี้เลยนะครับ เห็นไหมนี่ นี่แหละมีแต่หญ้าไปถึงนู่นแหละครับ ก็เหลืออีกหนึ่งจุดนะครับจุดที่สองนะครับ จุดนี้จะกว้างหน่อยกว้างไปถึงนู่นเลยยาวด้วย <coughs> คงจะใช้เวลา เป็นวันแล้วก็จุดนี้ครับนี่ที่เราจะมาดำวันนี้เอามัดกาไปทิ้งไว้แล้วนะครับ แล้วก็ยาวไปถึงตรงนู้นเดี๋ยวเดินไปถ่ายให้ดูแล้วกันนั่นๆเห็นไหมนี่นี่นี่ นะครับก็เหลืออยู่เยอะอยู่นะอ่าโอเคได้จะจัดไปครับค่ำนี้ นี่นะครับในส่วนที่เหลือนะครับนี่เห็นไหมครับ เนี่ยเนี่ยที่ผมตัดหญ้าออกไว้แล้ว นะครับตัดหญ้าไว้แล้ว ตัดออกเป็น วงกลมไว้เลยนี่ครับนี่นะครับ เครื่องตัดหญ้าไฟฟ้านะครับนี่นี่ตรงนี้ก็ด้วยตรงนี้ด้วย อ่าเนี่ยก็คงจะซ่อมกันไปครับผม ถ้าปล่อยไว้ก็ได้เข้ารายกระสอบอยู่นะนี่ตรงที่เอาก้าทิ้งไว้นะครับนี่เนี่ยเนี่ยหาที่เรายืนนะครับนี่ อันนี้ดำไปเมื่อวันพฤหัส ส่วนวันศุกร์ไม่ได้มาเพราะว่าฝน ลงนะครับฝนลงก็ไม่ได้มา เนี่ยครับผมเนี่ยอ่าโอเคบรรยากาศก็จะประมาณนั้นนะครับ ถามว่าเหลืออีกเยอะไหม ถ้าตั้งใจทำดีๆถ้ามีก้าก็ไม่นานแต่มันไม่ค่อยมีก้ามันก็เลยทำให้เราทำงานยากลำบากนะครับ เอาละเตรียมเตรียมก้าไว้แล้ว เดี๋ยวจะมาดำนี่ครับดำตรงนี้มา เริ่มจากตรงนี้ก่อนเลยนะครับนี่ครับ ก็หยิบขึ้นมาสัก สองสามต้นนะครับสี่ต้นก็ได้นะครับนี่ นะครับ นี่ครับผมแล้วก็ ปักดำลงไปครับ นี่ นี่ครับปักดำลงไปนะครับ มาดำกันต่อ นี่ครับ นี่ปักลงไปอย่างนี้ นี่ครับปักลงไปอย่างนี้ นี่ปักลงไปอย่างนี้ ปักลงไปอย่างนี้นะครับ นี่ อ่าเดี๋ยวค่อยมาดูแล้วกันเดี๋ยวดำนาก่อนวันนี้ไม่ได้เอาขาตั้งกล้องหรือไม่ได้เอาอะไรมาเลยนะครับเดี๋ยวมันจะช้าไปกว่านี้เนาะเดี๋ยวมันจะค่ำนะครับ อ่ะนี่ครับปักดำอ่ะวันนี้พามาทำนาวิถีชีวิตชาวนาไปอีกหนึ่งวัน เออไม่ใช่หนึ่งวันดิ เวลาว่างด้วยซ้ำไปเพราะว่าหลังเลิกงานเนาะนะครับเลิกงานมาแล้วก็จะมาทำนะครับ เพราะว่าจ้างแรงงานคนก็ วันละสามสี่ร้อยเลยนะจะบอกให้ นะครับวันละสามสี่ร้อยนะครับ มันก็ทำให้ เราไม่มีเงินนะนี่นะ โอเคครับดำไปเรื่อยๆครับโอเคนะ ลุยก่อนนะครับขอลุยก่อนเพราะว่า เดี๋ยว จะ ไม่ทันมันเหลือเยอะนะ <laughs> ว่าจะดำกล้าให้หมดนี่ก็กลับแล้วล่ะนะครับ ลุย ตอนนี้หกโมงกับห้านาทีครับเนี่ยตอนนี้ก็เริ่ม ได้มัดหนึ่งแล้วนะครับนี่มัดหนึ่งดำได้แค่นี้นะครับ พี่น้อง อ่าหกโมงห้านาทีนี้แล้วก็เดี๋ยวจะอัปเดตทุกๆเอ่อคิดได้ละ <laughs> อยากให้เป็นสามสิบนาทีแต่ว่าเอาเอาคิดได้ดีกว่าคิดได้แล้วทำเพราะว่าเราก็จะเร่งทำกับงานด้วยนะครับนี่ ทีนี้ห้ามัด หกเจ็ดแปดเก้าสิบจะหมดไหมไม่รู้อ่ะลุยครับ ครับครับตอนนี้ก็สิบแปดนาฬิกาสามสิบเอ็ดนาทีนะครับ เนี่ยครับได้แค่นี้ครับผม เนี่ยได้แค่นี้เองครับ หมดกล้าไป สามมัดแล้วนะครับนี่ได้แค่นี้นะครับ นี่ได้ไม่ไปถึงไหนแล้วครับนะ เออเหลืออีกเยอะเลยนะครับนี่นะนี่ ว่าจะเอาให้สุดนี่จะสุดไหมวันนี้เช้าพอได้เช้ามาพอได้ต่อตรงนี้นะครับนี่เช้ามาพอได้เอาตรงนี้ต่อแต่ไม่รู้จะเป็นยังไงนะครับอ่ะ แต่อย่างน้อยๆมันก็ยังพอมี มีแสงสว่างอยู่นะครับเราก็จะ ทำไปก่อนนะครับฮะโอเค ตอนนี้ สิบแปดนาฬิกาห้าสิบสี่นาทีนะครับผมนี่ ดำมาเรื่อยๆแล้วนะครับ จนมาถึง แถวๆนี้แล้วนะครับนี่ ก็คงเหลืออีก เนี่ยครับจนถึงตรงผมยืน จะมีข้าวแล้ว นะครับก็นี่แหละครับก็เหลืออีก <laughs> ไม่เยอะ ดูในภาพอาจจะไม่เยอะแต่จริงๆแล้วดำเนี่ยนานอยู่นะนะครับงั้นแล้วเนี่ยก็จะลุยต่อนะครับถึงแม้พระอาทิตย์จะไล่เราแล้วก็ตามนะครับ แต่โทรศัพท์ก็ยังใช้งานเพื่อจะให้ดึงแสงได้อยู่นะครับ อย่างที่ท่านดูนาฬิกานั่นแหละก็เกือบจะทุ่มหนึ่งแล้วนะครับแต่ถ้าถ่ายอย่างนี้ก็มืดแล้วล่ะนะครับ จริงๆแล้วมันก็มืดแหละแต่ว่าถ้ามอง ตามแสงของกล้องเนี่ยก็อาจจะพอใช้ได้อยู่นะครับเดี๋ยวผมจะลุยต่อให้หมดมัดก้านี้ก่อนนะครับ นี่ หมดมัดก้านี้แล้วผมจะขึ้นไปรับแม่แล้วก็กลับเลยพรุ่งนี้เช้าก็ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับในเรื่องของการ เอาก้าขึ้นรถแล้วก็มาลงมาดำนะครับอ่ะลุยต่อเลยครับผม โอ้ตอนนี้หนึ่งทุ่มกับห้านาทีได้นี่ห้าหนึ่งทุ่มกับห้านาที ดูแสงอาทิตย์ดิโอ้โหแดงสวยเลยครับพี่น้องนี่ยามค่ำคืน ถือว่าเป็นกลางคืนแล้วบ่เออใช่เนาะทุ่มหนึ่งทุ่มนี่ก็ถือว่าเป็นกลางคืนแล้วนะครับ ครับท้องฟ้าสวยมากครับพี่น้องครับผม ตอนนี้มาดูที่ ของเราบ้างครับถึงไหนแล้วนะครับ มองไม่เห็นใช่ไหมนี่ไง นะครับ นี่ตามมาตั้งแต่ตรงนั้นนะครับ จนมาถึงตรงนี้นะครับ ก็ นี่ครับเหลือแค่ แค่ถึงตรงนี้ก็ไม่เยอะครับพรุ่งนี้เช้าเรามาเก็บงานกันนะครับ แล้วก็มาเก็บงานแล้วก็จะต่อด้วยตรงนี้ครับพรุ่งนี้เช้านะครับ พอดำเสร็จก็จะเดินทางนะครับ ไปที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ผมเพราะว่ามีภารกิจนะครับ ตามที่เล่าให้ฟังไปแล้วนั้นนะครับ ต้นคลิป เนี่ยครับผม อ่าแล้วเราจะเดินทาง กลับขึ้นไปข้างบนครับ ไปรับแม่กันครับ ผมนะ ค่ำหน่อยก็ต้องสู้ครับผม ทำไงได้ครับ ผมไปเดินทาง เดินทางครับ ก็ไฟฉายคู่กายครับนี่ เพราะว่าซื้อมาไม่ถึงร้อย เดินทางกัน อ่าเดินย่ำไปเลยครับ ไม่เป็นไร ว่าเราไม่ได้เหยียบเขาบ่อย เหยียบครั้งเดียวแล้วก็เดี๋ยวจะปล่อยให้เขาขึ้นเลยนะครับ เดินทางครับผมโน่น ดูบรรยากาศดีกว่า เดี๋ยวผมส่องไฟเดินของผมไป นะครับพอจะมาดึกถึง มาถึงล่องเดินของเราแล้วนะครับเนี่ยล่องเดินของเราก็จะยาวไกลไปโน่นครับนะดูท้องฟ้าไปด้วยนะครับ ชั่วโมงนี้ ท้องฟ้าสวยมาก นะครับ ในค่ำคืนนี้พระอาทิตย์ตกดินนะครับ ในช่วงหัวค่ำนะครับใน วันนี้วันที่สิบสองนะครับ ท้องฟ้าสวย ล่องเดินเราก็มีน้ำแล้ว วันนั้นไม่มีน้ำ ก็จะเดินยากขึ้นหน่อยนะครับ อ่ะโอเค เดี๋ยวตั้งใจเดินก่อนเดี๋ยวจะช้านะครับ โอ้ยไป อ่ะเดินขึ้นมาถึงรถแล้วไปทีนี้เราเดินทางกลับกันนะครับ นู่นครับแม่อยู่ฝั่งนู้นแหละนู่นไฟพริบพริบกระพริบกระพริบนู่นแหละไป โอเค ครับกับการเดินทางครับบรรยากาศนี่ครับไฟสปอตไลท์เราก็ติดที่ซาเล้งนะครับ ไฟท้ายเราก็มีนะครับนี่กับการเดินทาง ใกล้ถึงคุณแม่แล้วก็เลย ถ่ายให้ดูกันนะครับ ขับรถน่าสั่นหน่อยนะครับเพราะเอาตามธรรมชาติที่มันกระตุกนะครับ นี่เลย โอ้โห โอเคโอ้โห ทางไม่ค่อยดีนะครับทางไม่ค่อยดี แม่อยู่ไหนเนาะนี่เนาะโอ้เห็นแล้วเห็นแล้ว อ่านี่เลยถึงแล้วครับ อ่าค่ำหน่อยนะครับวันนี้ ขึ้นรถเลย นะครับถึงที่หมายเรียบร้อยเออรับแม่เรียบร้อยนะครับอ่า โอเคครับเดินทางกันนะครับกลับบ้านกันครับผมเวลานี้ก็ เป็นเวลา หนึ่งทุ่มกับสิบสองนาทีครับโอเคไปกันครับผม ตอนนี้เราถึงบ้านแล้วครับผมนี่นะครับจอดซาเล้งเรียบร้อยนะครับ หนึ่งทุ่มกับยี่สิบสองนาทีนะครับผมก็ เวลานี้ครับเงียบเหงาดี <laughs> ก็เป็นเวลาหัวค่ำนะครับนี่ก็มาถึงก็ดีครับไม่มีอะไรก็เพราะว่าไฟโซลาร์เซลล์เรามันก็ทำ ทำงานตามหน้าที่ของมันนะครับนี่ นี่เห็นไหมครับตามหน้าที่ของไฟโซลาร์เซลล์ก็จะสว่างเข้าไปนะครับ มันก็ก็ดีอย่างหนึ่งเราไม่ต้องพะวงว่าจะต้องมืดบ้านจะต้องมืดจะต้องอะไรนะครับ ว่ามันก็สว่างพอใช้ได้เลยแหละนี่เห็นไหมโซลาร์เซลล์ที่เราติดไว้เห็นไหมนะ อ่ามันก็สว่างดีนะครับทั้งนั้นก็ไม่มีอะไรน่าห่วงนะครับนะอ่ะ เราติดไว้ทั้งหมด สี่หลอดนะครับตรงนี้ก็จะมืดนิดนึงแต่ว่ามาหลังบ้านก็จะ ก็จะสว่างอยู่นี่เห็นไหมครับโซลาร์เซลล์เราก็ทำงานของเราไป มันก็จะดีตรงนี้แหละนะครับเราไม่ต้องไปพะวงนะครับอีกอย่างเป็นพลังงานที่สะอาดเป็นพลังงานที่แสงอาทิตย์ทำงานให้เรานะครับเนาะอ่า เดี๋ยวครับชุดชาวนาก็มอมแมมอย่างนี้แหละนะ <laughs> เออเห็นไหม นี่ ก็นั่นแหละครับประมาณนั้นเลยนะครับกับคลิปวันนี้ไม่มีอะไรมากมายอะไรนะครับก็ขอปิดคลิปแค่นี้แล้วกันนะครับแล้วเจอกันในคลิปต่อๆไปนะครับอย่าลืมสนับสนุนช่อง YouTube ครูจัดให้ฟรีสไตล์ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจและแรงใจในการ ทำวิถีชีวิตนะครับในแบบดำเนินชีวิตแบบฟรีสไตล์นะครับในเรื่องของการงานแล้วก็ไม่ได้เอามายุ่งหรอกเราก็ถ่าย ไปเรื่อยๆที่เราทำได้เราพอทำได้ในเวลาว่างแบบนี้นะครับในเวลาอื่นเราก็ไม่ได้ว่าเอามาทำอะไรนะครับ <laughs> เพราะฉะนั้นเวลาว่างหรือเป็น คลิปว่างๆก็มาทำให้ดูกับวิถีชีวิตที่การ ที่เราใช้ชีวิตกันอยู่นะครับอ่ะโอเคนะครับเดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อไปบ๊ายบายนะเจอกันคลิปหน้าครับผม